ถ้าเปิดอย่างเดียว แล้วไม่ปิด แล้วปัญหาอีกก็คือน้ำเค็มเข้า ถ้าไม่มีนะครับก็ถือว่า
ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ ในการประชุมจังหวัดก็มีเรื่องประเด็นที่ท่านผู้ว่าฝากถึงประชาชนและทุกส่วนภาคส่วนนะครับ ก็มีอยู่ ก็เรื่องที่หนึ่งก็ เนื่องจากทำถนนมันต่อเนื่องครับ ก็แล้วก็ ช่วยกันนะครับประชาชน เอ่อเรื่องที่สามเรื่อง เนื่องจากช่วงนั้นคือเขาบอกว่าให้ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมเป็นนโยบายของจังหวัดและนโยบายของกระทรวง ได้ประสานแล้วปรากฏว่าท่านนาย
เอ่อในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าถ้าฝนตกมาเยอะๆเนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้ผมได้โทรศัพท์ไปหา ตัว ชุมชน แล้วก็ หรือว่าที่สาธารณประโยชน์
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ผู้รับจ้างก็ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้นะคะ ซึ่งเป็นระบบโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะเรียนท่านนายกเทศมนตรีท่าน
ให้หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะครับสุริยาเป็นผู้ รายงาน
งานบำเหน็จบำนาญนะคะ สำนักงานกองทุนบำเหน็จบำนาญนะคะจำนวนห้ารายนะคะ ในช่วงนี้ก็คือกองช่างกำลังเร่งดำเนิน
ชนารามสมุทรสิบเจ็ดจะเป็นชุมชนบ้านในสิบแปดเป็นชุมชนวัดราชสิบเก้าเป็นชุมชนบ้านไร่นะคะ
นะคะสำหรับไตรมาสที่สอง นะคะ